มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเหตุน้ำท่วมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งไม่เฉพาะไร่นาพืชสวนเศรษฐกิจเท่านั้นที่ได้รับความเสียหายนะคะ พืชผักสวนครัวตามบ้านของประชาชนเองก็ได้รับผลกระทบด้วย แม้ว่าน้ำจะลดแต่ว่าชาวบ้านยังไม่สามารถปลูกพืชผักเอาไว้กินเองได้ เนื่องจากว่าขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ค่ะ ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เลยเข้ามาช่วยฟื้นฟูนะคะ เราจะไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานเลยค่ะ
ต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์พืชที่ผ่านการพัฒนาสายพันธุ์โดยศูนย์วิจัยปรับปรุงพันธุ์พืชเพื่อการเกษตรที่ยั่งยืน คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ถูกนำมาแจกจ่ายให้ชาวบ้านบ้านบึงอีเท่าอำเภอเมืองขอนแก่น
ถึงความช่วยเหลือที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับกับเรียนเชิญครับ
หมู่บ้านที่เคยประสบอุทกภัยเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา บ้านเรือนพื้นที่การเกษตรเสียหาย และยังไม่สามารถฟื้นฟูให้กลับคืนมาได้เต็มร้อย เมล็ดพันธุ์พืชและต้นกล้าสวนครัวที่นำมาแจก จึงเป็นการช่วยฟื้นฟูเยียวยาให้ชาวบ้านกลับคืนสู่สภาวะปกติได้เร็วขึ้น
ชาวบ้านก็สิได้นำซุมนี้ไปปลูก ก็จะได้กินกันมันก็สิ ผมว่าก็ดีขึ้นระดับหนึ่งเพราะมันสิทุเลาในการใช้จ่ายก็มีพืชพันธุ์ใหม่นะครับส่วนเราไปกล้าเองมันก็ซ่าเสียบางคนก็กล้าบ่เข้าใจก็บ่เกิดนะครับพริกนี่ครับพริกรู้สึกว่ากล้ายากอยู่นะครับพระเจ้ามาให้ที่ก็ดีมากนะครับ
ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับได้นำเมล็ดพันธุ์พืชนะครับแล้วก็พันธุ์กล้าต้นไม้นะครับพันธุ์กล้า
ต้นกล้าพืชผักสวนครัวช่วยลดระยะเวลาการปลูก เมื่อนำไปปลูกสามารถเก็บกินได้ทันที
ต่างๆนะครับ มาให้ความช่วย
ส่วนเมล็ดพันธุ์ที่นำมาแจกมีพริก ข้าวโพด และถั่วฝักยาว ด้วยชาวบ้านมีพื้นฐานการทำเกษตรกรรมอยู่แล้ว มหาวิทยาลัยจึงไม่เน้นอบรมขั้นตอนการปลูก แต่เน้นให้ความรู้ในการเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกเอง พันธุ์ข้าวโพดพัฒนามาจากพันธุ์พื้นเมืองและพันธุ์ต่างประเทศ ใช้เวลาพัฒนาสายพันธุ์นานกว่า 5 ปี จนได้ข้าวโพดพันธุ์ที่ปลูกง่าย ทนโรค ผลผลิตดี รสชาติอร่อย และเก็บเกี่ยวได้เร็ว
ที่เรานำไปให้เกษตรกรในคราวนี้เนี่ยจะเป็นพันธุ์ผสมเปิด
ค่ะ
นะครับ ซึ่งถ้าเกษตรกร สามารถ จะเก็บเมล็ดพันธุ์มีความสามารถที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เองได้ แต่จะต้องเพิ่มเวลาคือปกติในระยะเวลาเก็บสดเนี่ยเราจะเก็บประมาณ 17-18 วันหลังจากออกดอก
ค่ะ
นะหลังจากออกไหม แต่ถ้าจะเก็บเมล็ดต้องรอถึง 1 เดือน ก็คือว่าต้องเพิ่มอีกประมาณ 12-14 วัน
ส่วนเมล็ดพันธุ์พริกที่นำมาแจกมี 3 สายพันธุ์ ผ่านการพัฒนาสายพันธุ์แล้วเช่นกัน คือพันธุ์ช่อสวาย หัวเรือขามแก่น และพันธุ์จินดานิน เกษตรกรเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์เองได้ และกินขายได้ทั้งรูปแบบพริกสดและพริกแห้ง
เมล็ดพันธุ์ทั่วไปผักทั่วไปนะสามารถเก็บได้ประมาณตั้งแต่ 6 เดือนจนกระทั่งถึง 2 ปี แต่ต้องเก็บในสภาพที่ไม่โดนแดดโดนฝนนะคะ แล้วก็ในที่ร่มอะไรนะคะแล้วก็ค่อนข้างแห้งนะคะแต่อย่าอับชื้นนะคะ เพราะนั้นแล้วถ้าเกษตรกรสามารถที่จะเก็บไว้ในกระป๋องในซองซิปนะคะแล้วก็เก็บไว้ในที่อุณหภูมิต่ำๆสักหน่อยเขาสามารถเก็บได้ยาวนาน
ส่วนเมล็ดพันธุ์ถั่วฝักยาวเป็นพันธุ์หยกขาว ให้ผลผลิตเก็บกินได้ทั้งปี จากปกติถั่วฝักยาวจะให้ผลผลิตเฉพาะหน้าหนาว เมล็ดพันธุ์พืชที่ผ่านการพัฒนาสายพันธุ์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น จะถูกนำไปมอบให้เกษตรกรในพื้นที่ภาคกลาง ที่ประสบอุทกภัยด้วย ธิติยัน จันทนภูผาสำนักข่าวไทยรายงาน